สวัสดีครับ พี่น้อง พบกับผม พายุ เขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้เฮามาเป็นคนเอาถ่านนะครับ สำหรับมื้อนี้ติดตั้งเตานะครับ อยู่ที่อำเภอหนองกุงศรีนะครับ มื้อนี้มาติดตั้งสี่เตานะครับ นี่คือเฮาเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เฮาเชื่อมต่อถังนะครับ ถังอบถ่าน เผาถ่านนะครับ บัดทีนี้เฮาก็เลยทดลองการจุดไฟหน้าเตาครับ นี่คือช่องเคิ่งหนึ่งนี่ครับ เฮาสิเป็นหม่องช่องจุดไฟครับ จุดไฟหน้าเตา แล้วก็สิให้ความร้อน เฮา <coughs> สิมีการเจาะรูความร้อนเข้าไปนะครับ โดยที่บ่ได้จุดฟืนโดยตรงนะครับ มื้อนี้เสร็จเรียบร้อยไป ตอนนี้เฮาก็ใส่เป็นปล่องเก็บน้ำส้มควันไม้ครับ ปล่องใส่ท่อใยหิน 4 นิ้ว ความยาว 1 เมตรนะครับ แล้วก็ใส่ดินทรายกลบนะครับ ใส่ดินทรายกลบเพื่อที่สิเป็นตัวสนองความร้อน เฮ็ดให้ความร้อนในเตาสูงนะครับ เพื่อที่สิให้เตา แล้วก็เพื่อที่ให้ถ่านออกมามีคุณภาพนะครับ เป็นถ่านคาร์บอนนะครับ นี่ตอนนี้เฮากำลังจุดนะครับ ก็น่าสิใช้เวลาประมาณชั่วโมงหรือชั่วโมงกว่าๆ นะครับ เพื่อไฟสิติด ควันบาสิขึ้น สิเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ เพราะว่าเป็นฟืนแห้งนะครับ ฟืนแห้งนะครับ อาจสิติดเร็วนะครับ มื้อนี้ใหม่ๆ เลยครับ กำลังจุดใหม่ๆ นะครับ เฮาสิเก็บน้ำส้มควันไม้โดยใช้ท่อไม้ไผ่นะครับ แนะนำเป็นท่อไม้ไผ่ ให้เอาเป็นไม้ไผ่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้บ่มีไม้ไผ่บ้าน เป็นไม้ไผ่เหลืองนะครับ สิลองใส่ลองเบิ่งนะครับ หรือผู้ใดมีทุนแหน่ก็เป็นท่อสแตนเลสนะครับ แต่ว่ามันก็สิแพง แล้วก็บ่แนะนำให้ใช้ท่อใยหินยาวๆ หรือท่อเหล็กนะครับ เพราะว่ามันสิมีพวกสารสนิมตัวนั้นพร้อมนะครับ นี่เป็นการภารกิจวันนี้เรียบร้อยไปหนึ่งชุดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยควันบาขึ้น เฮาสิใส่ท่อเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับพี่น้อง เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับ